โอ้ ชุดละห้าไม้เนาะ
ชุดละสิบไม้
อ๋อชุดละสิบไม้เหรอคะ อ๋อ โอเค
ก็หมายถึงว่าเวลาไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชุมทางของอร่อยนะคะ กับพี่ปอยคนสวยนะคะ ก็ เมนูแนะนำมีอะไรบ้างคะพี่ปอย
โอ้โหอาที่นี่ก็อร่อยหลายอย่างเลยนะคะ ถ้าจะขึ้นชื่อจริงๆเนี่ยก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะที่ไปออกรายการครัวคุณต๋อยมา แล้วก็ข้าวขาหมู ราดหน้าผัดซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยกะเพราขาหมูอ่าเราจะเอาแบบกะเพราขาหมูกะเพราเอ็นแก้วกะเพราเอ็นแก้วอย่างเงี้ยค่ะเนื้อเปื่อยอย่างเงี้ยเอามาทำไปผัดกะเพราซึ่งลูกค้าก็ชอบมากเลยทั้งกะเพราเอ็นแก้วกะเพราขาหมู
อืม ค่ะ แล้ว แล้วของหวานนี่มีอะไรบ้างคะ
ของหวานนี่ก็มีลูกตาลลอยแก้วจ้ะลูกตาลลอยแก้วแล้วก็ไอติมกะทิทรงเครื่องเป็นไอติมกะทิโบราณทำเองหมดเลยนะคะที่ร้านส่วนมากจะเน้นทำเองจ้ะ
อื ม ราคาเป็นไงบ้างคะพี่ปอย
ราคาก็จับต้องได้ค่ะราคาก็ขายไม่ได้แพงมากอย่างอาหารนี่ก็สี่สิบห้าสิบหมูกินก็ถ้วยละยี่สิบลูกตาลลอยแก้วยี่สิบห้าคุณภาพเกินราคาแน่นอนค่ะ
ถูกมาก ค่ะก็แนะนำนะคะว่ามาที่ราชบุรีต้องแวะมาร้านนี้นะคะสุดยอดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทีเด็ดนะคะเนี่ยคือกะเพรากะเพราเนื้อใช่ไหมคะ ใช่ กะเพราเนื้อค่ะใส่ใส่พริกขี้หนูนะ อีกรอบ นี่นะคะ อันนี้คือเนื้อตุ๋นนะคะเกาเหลาเนื้อตุ๋นนะ แล้วก็นี่ก็คือขาของเราเองขาหมูจ้า นี่ก็คือลูกชิ้นปิ้งนะคะอ่าแล้วก็นี่คือน้ำจิ้มของน้ำจิ้มขาหมูนะคะ เป็นสูตรแบบนี้เลย อ่าของหวานนะคะก็จะมีลูกตาลลอยแก้วแล้วก็ไอศครีมโบราณนะคะ อ๋อโรยด้วยมันม่วงท็อปปิ้งมันม่วงนะ อ่านี้นะคะ นี่ นี่นะคะ ลูกตาลลอยแก้วนะ แล้วก็มีน้ำฝรั่งนะคะ เขาก็จะ เจ๊เหน่งนะคะ ชุมทางของอร่อย